โอเค อ่ะทอล์กกะเทยวันนี้นะคะ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษหนึ่งคนนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนนะ คือแวะมาเลยนะ แวะมาปุ๊บเดี๋ยวกลับแล้ว กลับแล้วเพราะงานเยอะสุดๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวเก่งของยุคนี้เลยนะคะ เคยมารายการเราแล้วเมื่อ สอง ปีที่แล้วอ่ะต้อนรับอิงฟ้าเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่อยู่กับอิงฟ้า วราหะ
มาละ
ตอนนี้
อืม
งานมันเยอะมากเลยอ่ะเธอ เธอยังคงอยู่ในหน้าสื่อในหน้าแบบออนไลน์ในทีวีในทุกที่ในตู้เย็นใน
ตู้เย็นไม่มี
มีหมดบนผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆคือมีเธอหมดแบบมันเยอะมากอะตอนเนี้ยชีวิตไม่อยากจะถามเรื่องงานอะชีวิตอีกด้านนึงอะการพักผ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันได้ใช้ชีวิตด้านนั้นไหมตอนเนี้ย
อ๋ อ อ่า ก็ยังไม่ค่อย มันก็เป็นช่วงกอบโกยไงแม่ มันแบบว่าเนาะ เอาเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่ามีช่วงหนึ่งเดี๋ยวก็คงจะได้แบบว่าพักผ่อน
เออ
หมายถึงเรื่องของการแบบไปเที่ยวไปทำตามในสิ่งที่เราแบบว่าอยากจะไปพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
ก็คงมีในอนาคต
บ้าง balance บ้างเอ๊ะ
balance บ้าง
ถ้าถามว่าในวงการบันเทิงอะ
อืม
มีงานไหนยังไม่ได้ทำบ้างไหม
เป็นพิธีกรรายการก็เคยเป็นมาแล้วจริงๆหนูว่าหนูเป็นมาครบแล้วแหละ
เออ
จริงๆนะ
เบาหวานเป็นยัง เป็นครบแล้วเอาไม่ใช่นั้นโลกเหรอไม่ใช่ผลงาน ก็เป็นครบแล้วเนาะนักร้องเอ็มทำ เอ็ม วี ทำคอนเสิร์ตละครซีรีส์พิธีกร
เป็นหมดแล้ว อ่ะเหลือละครเวที
อ๋อเรื่องในใจสมมุติตอนนี้คิดออกไหมถ้าว่าเราอยากอยากจะเล่นละครเวทีเรื่องไหนสักหนึ่งเรื่องอะไทยก็ได้ต่างประเทศก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมแนวไหนหรือแนวไหนเลยที่อยากเล่น
หนูอยากเล่นแนวแบบว่าออกแนวหนังผีหน่อย อยากเล่นแบบว่าพี่มาก
โอ้แต่เธอเป็นพี่มากนะ
พี่มาก
เป็นพี่มากเลยไม่ได้อยากเป็นนางนาคเป็นพี่มากเออน่าสนใจ
อยากอยากลองดู
เออ อ่ะทั้งพูดถึงงานที่ผ่านมาหน่อยแบบประมาณหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันงานมันเยอะมันแยะมันไม่แน่ใจว่าอิงฟ้าจะมีช็อตไหนที่ประทับใจเกี่ยวกับงานแต่ละงานที่เป็นเป็นช็อตที่จำไม่ลืมบ้างไหม
มี
ถ้ามีพูดถึง
มีแบบเป็นช็อตแล้วก็มีแบบเป็น power shot เลยที่ไม่สามารถลืมเลือน
ตึมตึมตึมอย่างนี้เดี๋ยวขอแยกแยกไปทีละทีละงานแล้วกันเนาะเกี่ยวกับงานคอนเสิร์ตแล้วกันที่ผ่านมามีไปทัวร์ world tour ต่างประเทศแต่ละประเทศนี่เกิดช็อตประทับใจทุกที่เลยใช่ไหม
ค่ะ ทัวร์ มา เอาไล่ไปเลยละกัน อย่างเวียดนามเนี่ยช็อตแรกเลยที่เรารู้สึกแบบประทับใจใช่ไหมคะคือหนูว่าเคยดูแต่ศิลปินเกาหลี
ค่ะ อ่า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 
เวลาที่เหมือนเวลาเขาร้องเพลงแล้วเขาจะมีคน cheer up ข้างล่างอ่ะแม่อ่ะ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 
อ่าอังกอร์เขาเรียกเอาอังกอร์ใช่ไหมเออ
feel นั้นแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเราแล้วเราตอนที่ไปเวียดนามแล้วหนูก็เปิดร้องเปิดด้วยเพลงของเขาแล้วทุกคนก็ร้องทั้งฮอลล์แล้ว
อืม เออ
รู้สึกเหมือนมันได้พลังงานอะไรบางอย่างที่หนูรู้สึกว่าขนลุกมากที่นั่น
คือร้องแบบว่าดังๆเหมือนช่วยเราเลยอย่างเงี้ยเห่
ใช
รอ
ใช่แล้วมันก็เป็นไวรัลในทั้งประเทศเขาแล้วก็ประเทศเราแล้วก็หลาย ๆ ประเทศเลยสำหรับเพลงเพลงนั้น
อ๋อคือ อันนี้คือของเวียดนามเออที่รู้สึกประทับใจ
เวียดนาม ต่อมาก็คือฟิลิปปินส์ค่ะ อย่างฟิลิปปินส์นี่คือ อันนี้ก็เป็นไวรัลเหมือนกัน ตรงที่ว่าเพลงเปิดของเราด้วยความที่ชุดเราเนี่ยมันยังไม่ได้มีการลองมาก่อนใช่ไหมคะแล้วพอขึ้นเวทีจริงๆ
อืม อ่า
คือเวทีที่คอนอ่ะมันจะเป็นบันไดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ชุดเรามันมีเข็มขัด แล้วเข็มขัดมันหลุดเอ่อรองเท้าเราส้นสูงมาก
อืม
จังหวะเราเดินขึ้นเดินลงบันไดเราก็ไม่ได้รู้ตัวนะว่ามันหลุดแล้วเข็มขัดมันก็แกว่งไปแกว่งมา
อ่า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 
คนก็ลุ้นว่าหนูจะล้มตอนไหน
อ๋อแต่อีกข้างล่าง
ใช่ใช่ แล้วมันก็กลายเป็นไวรัลอีก
อย่างเงี้ยอ้าว เหรอ
แต่ว่าส่วนมากก็คือเป็นคนเหมือนคนชื่นชมว่า เอ้ยเราเอาอยู่นะดีโชคดีที่ไม่เกิดข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เออ เอออันนี้คือของฟิลิปปินส์
ของฟิลิปปินส์ต่อมาก็คือ
อ่า
ยู เอส เอ อันนี้เป็น
อ่า
power shot เลยละกันที่หนูรู้สึกว่าเอ่อมีเสียน้ำตานิดนึง เพราะว่ามันประทับใจมาก
เหรอ
คือ
เกิดขึ้นได้อย่างไร
เราไปสี่รัฐในอเมริกาอะไรเงี้ยแม่เราก็จะเห็นพอมันมาถึงช็อตสุดท้ายที่เราจะต้อง
อ่า รัฐที่ไหนรัฐสุดท้ายรัชดาหรือรัฐอ๋อ
เอ่อแอลเอ รัฐ รัฐ เอานี่ก่อนมันจะมีเมืองหนึ่งก็คือไมอามี่ก็จะมีคนสักรูปหนูก่อนเป็นแบบรูปเราใส่มงอ่ะตรงเนี้ยใหญ่มากแล้วเปิดมาแล้วเราก็ตกใจแบบ
อืม
คิดไงว่าแล้วเราต้องอยู่กับเขาตลอดไปอ่ะคือถ้าจะกบเหมือนก็ต้องต้องเจ็บมากๆแน่ๆเพราะว่ารูปมันใหญ่มากเป็น
เหรอ
power shot ภาพรวมที่รู้สึกว่า
โอ้
อีกหนึ่งด้านของการทำงานใน part การเป็นศิลปินอ่ะเราก็ complete แล้วแหละ
รอดนี่ตบมือให้แฟนคลับของอิงฟ้าทุกท่านด้วยอีกหนึ่งอันเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เลยบางกอกคณิกา
อืม ทั่วบ้าน
คือเรื่องนี้มันทั่วบ้านทั่วเมืองที่พูดถึงเป็นไวรัลเป็นแบบทุกอย่างเลยจากเรื่องนี้มีช็อตอะไรที่เรารู้สึกประทับใจหรือว่าแบบเราสุดๆเหมือนกันมีไหม
อืม จริงๆเกือบทุกฉากแต่จะมีฉากที่เอาเป็นว่า อย่างที่ต้องมีไฟแล้วกัน
อืม
มันจะมีฉากหนึ่งที่เราโดนเผาลูกโลกเผาสมุดในถังอะอันนั้นก็คือเป็นไฟจริงๆแล้วเราก็ตอนที่หยิบอ่ะมันก็แบบร้อนจริงๆคือทุกอย่างมันสมจริงมากรวมถึงฉากที่เราเข้าไปช่วยน้องตอนที่เทียนหยดโดนเคี่ยนอะเนาะ
อ่า อืม อ่าโดนเคียน
ไฟมันก็อยู่อย่างงี้เนาะอ่ะเราก็มีสปิริตอะจริงๆมันก็ร้อนหน้าเกือบไหม้แหละแต่ก็ยังไม่ได้
เออ เออ
cut ด้วยความที่อารมณ์มันกำลังฟุ้งกันอยู่อะไรเงี้ยพอ cut เสร็จก็คือหน้านี่คือแสบแบบมันจะจะเห็นได้ชัดในในในกล้องอะไรเงี้ย
โอ้
เดือดเรื่องนี้หนูว่า
ช็อตเดือดช็อตแบบ
อืม
โหถ้ามี
อย่างที่ทุกคนได้ดูบอกว่าแปดตอนนี้มันเหมือนแบบโหดูแล้วเครียดเนาะ
โอ
ดูแล้วมันก้ดดันมันหดหู่มันนั่นนี่นู่น
แต่มันเหมือนมันมันเหมือนอันมันอาจจะเป็นเพราะมันมีแปดตอนด้วยไงแล้วมันก็เลยแบบตัดมาแบบเต็ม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 แบบ
อืมก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าพอผลตอบรับกลับมาหูบางคนบอกอยากให้มีมากกว่าแปดตอนนู่นนี่มันสนุกมันกำลังแบบ
ทั้งหมดแปดตอนอ่ะ เนาะเออ จริงมันขยายได้นะมีความรู้สึกว่ามันแบบ
อันอาจจะมีภาคสองก็ได้
โอ้อีกหนึ่งไม่พูดไม่ได้เจอใครที่มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ก็พยายามแบบ ยังไงอะ
อ่า
มันอะไรยังไงหรอเออจากวิมานหนามวิมานหนามจริงๆอ่ะมันมีช็อตที่แบบทุกคนพูดถึงกันกันกันเยอะมากตั้งตั้งแต่แรกบอกว่าเออความยากมันแบบมันยากมากมากมากแล้วใน teaser ที่คนเห็นแล้วพูดถึงเยอะมากคือ
หนูว่าการ
ช็อตปลาทุเรียน
การถ่ายทำ The Paradise of Thorns หรือว่าวิมานหนาม
อืม
เป็น power shot ที่สุดที่เราเห็นกันใน trailer แหละตอนปาทุเรียนอะ
ก็ ปลาทุเรียน
อย่างเอ่อน้องเก่ง ก็คือแบบว่าขาเขาอะก็คือแบบโดนทุเรียนเพราะเป็นทุเรียนจริงอะ
อืม
จิ้มเข้าไปก็เลือดก็ต้องไปโรงพยาบาลอะไปละหนึ่งไปละหนึ่งเนาะแล้วก็มาอีกคนนึงก็คือเจฟ
อ๋อ
ความที่พอเราใช้แรงกันตั้งแต่แบบว่าช่วงกลางคืนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เหมือนเขามีวูบ feel จะเป็นลมอ่ะคือเหมือนนั่งลงทรุดไปเลยแล้วก็เห็นเพื่อนเราแบบว่าไม่น่าจะดีแล้วเพราะว่าเจฟคือหน้าซีดมากๆไหนจะเซียนตำไหนจะโอ้โหวันนั้นเหมือนเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่เลยอะ
อ๋อ อืม
feel นั้นอะบางทีมันก็คิดนะในในณตอนนั้นนะว่ากูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยมันเป็น feel นี้เลยที่มองหน้าเจฟแล้วคือมันเป็นประโยคเนี้ยที่ลอยขึ้นมาว่า จับมือแล้วไปด้วยกันมันต้องสู้อะไรเงี้ย
เร็วอีกนิดเดียว
จน <laughs> จนยกกอง เจฟก็บอกว่าเธอ เท้าเธอเล็บฉีก <laughs> ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวก็ก้มมาว้ายก็คือแบบฉีกจริงๆก็คือเลือดออกอะไร
ว้าย ตั้งแต่ตอนไหนยังไม่รู้ตัว
ไม่รู้ไม่รู้ก็ถึงได้บอกว่าคุ้มสุดอะคือคนดูอะเรื่องเนี้ย
ใช่ไหม
คุ้มค่าตั๋วอย่างแน่นอน
อุ้ยตายแล้วมั่นใจเลยอ่ะนะพันล้านเธอไม่ไม่ร้อยล้านอ่ะติดตามได้ในโรงภาพยนตร์นะคะตั้งแต่วันที่
สาธุค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะทุกโรงภาพยนตร์เลยแต่ว่าเรื่องนี้อย่าไปดูคนเดียวนะต้องพาคนอื่นไปด้วยเดี๋ยวเผื่อมันเครียดหรือเผื่อมันร้องไห้หรือเผื่อมันอยากเมาส์ออกมามันจะได้มีคน
อะ หรอ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูคุ้มที่สุดคือคนดูยังไงก็คุ้มค่าตั๋วแน่นอนหนู confirm
อ่าอีกห้าวันอีกห้าวันนะคะเดี๋ยวเจอกันในโรงภาพยนตร์แน่นะอยากรู้ว่ามันจบยังไงมันเป็นไงอ่ะคุยกันมาสักพักก็คือแต่ละช็อตแต่ละมื้อแต่ละ day ของเธอคือมันแบบ เธอรอดมาถึงวันนี้ได้ยังไงอยากรู้ว่ามันแบบมันเต็มที่ทุกงานมันแบบแล้วแต่ละงานคือมันยากมากเลยอ่ะอยากรู้ว่าจะแบบงานเยอะขนาดเนี้ยจะจำได้ไหมว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง
มีจำได้แล้วก็มีแบบจำไม่ได้ก็มีบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็มีบ้าง
อ่าเดี๋ยวรอดูนะคะวันนี้เจนนี่นะคะมีช็อตเด็ดจากแต่ละงานของอิงฟ้านะคะมาให้ตอบกันนะคะว่าช็อตนี้มาจากงานไหนของอิงฟ้ากับเกมที่มีชื่อว่าช็อตนี้พี่ได้แต่ใดมา โอเควันนี้นะคะเรามีสามล้านสี่แสนช็อตให้อิงฟ้าทายกันนะคะซึ่งเธอต้องตอบให้ถูกครึ่งหนึ่งนะ
คือรายการนี้ห้าชั่วโมงใช่ป่ะ
ใช่ on air แบบยาวแบบ feel บ้าน เอ เอฟ เลย
โอเค
อ่ะ ห้าช็อตนะจะให้อิงฟ้าทายกันนะคะซึ่งช็อตที่หนึ่ง นี่
โอ้โหง่ายมากอันนี้
หล่อเธอจำได้เหรอแป๊บนึงนะ
ก็ไม่มีวันลืมเลือนเนาะ
นั่นแน่
ทำอะไร
เหมือนไหมฉันทำเหมือน
แม่ทำอะไรอ่ะ
cover cover เป็นเธอช็อตเธอ
มีหน้าม้าเหมือนกั
อ่า
นเวลาอันนี้ก็คือนี่ไง
ช็อตนี้มาจากงาน
The One and Only เลยที่เปิดตัวเพลงนี
ช็อตนี้มาจาก
้
นี
นี่ไง เปิดตัวเพลง The One and Only
่ ถูกต้องช็อตต่อมานี่โอ๊ยเธอ
แต่เรื่องเนี้ยคือต้องบอกนะว่าการ make up อะทำให้เราดูแบบว่าเปลี่ยน character ไปเลย
แต่จริงๆถ้าฉันเล่นเรื่องนี้ด้วยอ่ะไม่ต้องแต่งเลยนะล้างหน้าตบสมจริงช็อตนี้มาจาก
เรื่องเนี้ย วิมานหนามค่ะ
นี่นั่นก็คือเป็นซีน นี้นั่นเองวิมานหนามนะจ๊ะนี่รอดูกันไม่ว่าจะลุคไหนผมรอดหมด
รอด
นี่ต่อมาต่อมาช็อตที่สามนะจ๊ะ
โอ้โห
เธอ
เข้าใจหาลูก
<laughs> แป๊บนึงนะมีทั้งแปดตอนน่ะมึงไปแคปจากตอนไหนมา อันนี้ช็อตนี้มาจาก
ให้สิ้นไปหมด บางกอกคณิกาค่ะ
เน่ ถูกต้องจ้านี่
ก็เห็นมาแล้วก็เนี่ยยังเงาอยู่เลยเนี่ย
เออเห็นไหมเออเน่ต่อมาต่อมาช็อตที่สี่ถูกปะหรือว่ารูปมันกลับ
ถูกถูก อันนี้ไม่มีวันลืมเลือนเป็น signature
เออเป็น signature
รู้ไหมทำไมเวลาหนูร้องเพลงเวลาเต้นหนูต้องแลบลิ้นหายใจไม่ทันหนูเลยต้องอ้าปากไงใจเราจะมาอ้าอย่างเงี้ยมันก็ยังไงก็ได้ ก็อยากจะเนียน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 
อ่าจะอ้างธรรมดา
ไม่ได้เดี๋ยวภาพที่ออกมามันจะแบบอะไรเงี้ยไงแล้วก็
อ่าอ่าก็เลย อันนี้รถอันนี้แสดงว่าช็อตนี้มาจาก
จำยันได้ยันเพลงเลยคือเพลงซูมในคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนสอง
นั่นก็คือเน่ เน่ ถูกต้องนี่ผมหน้าอกเอวโพกหมดเลยค่ะลงมาเธอเงินนี่คือเธอเธอเป็นผมลอนเป็นแบบ
อันนี้ก็คืออยากลองเปลี่ยนลุคดูตอนแรกก็กลัวว่าแบบถ้าทำอันเนี้ยคือความที่มันจะต้องใช้เวลาโดนความร้อนค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่กลัว
อืม อืม เออเราสวยอยู่แล้วเฮ้ยนี่อ่ะถูกต้องนะจ๊ะสุดท้ายจ้ะสุดท้ายแล้วกันช็อตนี้จ้า
โอ้
จำได้ไหมจำได้ไหม
ตอบได้เลยไหม
อ่ะตอบเลยช็อตนี้มาจากงาน
งานเปิดตัว ของวิมานหนาม
เน่นั่นก็คือเป็นซีน ถูกต้องนี่รวบตึง
เขาเรียกว่าผมจะดึงจะดัดจะอะไรก็ไม่กลัว
ก็ไม่กลัวมัน
ก็เงาแม่ดูดิ
เออเห็นไหมดูดิ
เงาเองนะ
ดูดิโอ้ยผมมึงกูอยากนิสัยดีแบบผมมึง ผมมึงดีจังผมมึงดีมากอ่ะนิสัยกูยังไม่ดีเท่าผมมึงเลยอ่ะ
สับใหม่เหรอ อย่างนี้ใส่ดีครับผม
โอ้ดูสิโอ้ตายแล้วอ่ะห้าช็อตถูกทุกช็อตเลยนะจ๊ะ อย่างที่เห็นทั้งห้าช็อตคือผมมันแบบเปลี่ยนไปตาม character หมดยืดม้วนมัดนี่มีมัดมีเปียมีย้อมอะไรทุกอย่างเลยซึ่ง วันนี้อิงฟ้าเอาความลับนางฟ้ามาฝากนั่นก็คือ Sunsilk Power Shot Treatment อิงฟ้าช็อตนี้เขามี power ยังไงคะป้ายยาหน่อยบอกหน่อย
ขอเมาขอเมาส์ก่อนได้ไหมว่าจริงๆคือใช้ซันซิลมาตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะจะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในสิ่งที่เราใช้เองจริงๆ
เออ ใช่ไหมอืม เออ
ใช่ไหมล่ะ
มัน
ซึ่ง Sunsilk Power Shot Treatment ขออนุญาตใช้คำว่าใหม่ละกันนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วหนูอ่ะประหลาดใจตรงที่คือเราอ่ะทำผมทุกวันถ้าคนที่ติดตามหนูจะรู้ว่าอิงฟ้าออกงานทุกวัน
อืม ใหม่ค่ะ อืม อ่า วันละหลายครั้งด้วยเอาจริงวันละหลายครั้งด้วย
วันละหลายครั้งและเคยทำมากสุดเลยนะคือเคยทำจริงๆนะห้าทรงในหนึ่งวัน เคยเปลี่ยนสีผมมาแล้วด้วยแม่ในสามสีสามวันติดรวดเลยนะ
แป๊บนึงนะ
และฉันก็เคยผมช็อตจริงๆแต่ว่าเจอเนี้ยช็อตเดียวเข้าไปก็คือประทับใจเลยด้วยพลังแอมพูเข้มข้น
เออแล้วเธอเธอเจอแบบนี้คือเธอเธอใช้สูตรไหนสีไหนนะ
คือจริงๆอ่ะใช้มาหลากหลายสูตรชอบทุกสูตรแต่ที่เป็นตัวโปรดแล้วก็รักมากที่สุดเลยก็คือสีส้ม
อืม นี่
เพราะว่ามันตอบโจทย์กับคนแบบหนูมากๆทั้งดัดทั้งยืดทั้งทำสีทั้งอะไรต่างๆก็คือมันเอาอยู่ในช็อตเดียวแต่จะบอกว่าไม่ต้องใช้เยอะนะคะในหนึ่งช็อตเพราะว่าเขาเข้มข้นมากๆหรือว่าใครที่อยากใช้ประจำอยากเปลี่ยนแบบซองมาเป็นแบบกระปุกก็แค่หนึ่งควักเท่านั้นรับรองว่าประทับใจเลย
อืม อืม อ่าก็คือถ้าแบบซองคือหนึ่งซองเท่ากับหนึ่งช็อต
ค่ะ
แต่ถ้าแบบกระปุกคือหนึ่งควักเท่ากับ
หนึ่งควัก
หนึ่งช็อต
ใช่
อ่า
แล้ววิธีการใช้ของเขาก็คือง่ายมากค่ะก็คือหมักไว้แค่หนึ่งนาทีแล้วก็ล้างออกแล้วก็ผมคือนุ่มสลวยสวยเก๋สุขภาพดีแน่นอน
อืม อ่าแค่หนึ่งนาทีก็คือแป๊บๆอย่างงี้
ใช่ค่ะ คืนชีพจากผมพังให้ปังในหนึ่งช็อต
เลิศซึ่งตรงนี้คือเขามีห้าสีคืออันนี้มีห้าสูตรใช่ไหม
ใช่ค่ะคือที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้เนี่ยไม่ใช่ขนมนะเพราะว่าสีเขาน่ารักมาก
เหมาะ จะกินแล้วอ่ะ
มีห้าสูตรจะได้ตอบโจทย์บางคนอ่ะคือเขาเรียกว่าผมมันไม่เหมือนกันเนาะปัญหาของแต่ละคนใช่ไหมเดี๋ยวหนูไล่ให้ทีละสูตรอย่างที่เรารู้กันตอนแรกเลยก็คือสีส้มตัวโปรดของหนูเองนะคะก็คือสำหรับคนที่ผมเสียนั่นเองนะจ๊ะสีชมพูเนี่ยสำหรับคนที่ผมฟูอันนี้จะช่วยให้จัดทรงได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มาที่สีเขียวก็คือสำหรับคนที่รักผมยาวนั่นเองค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ส่วนสีแดงนะคะอันนี้ก็คือจะช่วยให้ผมดูเงางามแล้วก็ดูสุขภาพดีนั่นเองนะจ๊ะส่วนสีเหลืองนี้นะคะเขามีโปรตีนเสริมนะช่วยให้ผมเนี่ยนุ่มสำหรับคนที่อยากผมนุ่มนั่นเองนะคะแต่ว่าตัวที่หนูรักที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสูตรที่
ค่ะ แน่
love มากๆเลยแล้วก็อยากแนะนำทุกคนนะคะนั่นก็คือสีส้มนั่นเองค่ะ
จบ
<laughs> ครบ
จบแต่ว่ามีคำถามสุดท้าย
ค่ะ
ไม่เอากลับเนาะ ขอได้ไหม
ได้ก็เดี๋ยวพี่สามหนูสอง
แต่ฉันเลือกสีก่อนนะ
ได้เอาเลยเลือกได้เลยเพราะว่าที่บ้านหนูมีเยอะมาก
วิ
ก็บอกว่าใช้จริง
อ๋อโอเค
ใช้จริงเพราะว่าผมสุขภาพดีบางทีกับการลงทุนกับร่างกายก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเราทำงานทุกวันไงแม่เราไม่มีเวลาไปทรีทเมนต์ที่ร้านที่อะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถที่จะดูแลผมเราได้ที่บ้านง่าย
อ่า ใช่ ถูก เลิศแค่คุณมี Sunsilk Power Shot Treatment นั่นเองอ่าใครที่อยากลองนะคะทุกคนไปหาซื้อได้เลยนะคะที่ห้างร้านสะดวกซื้อหรือออนไลน์นะคะเราจะได้มาผมสวยไปด้วยกันนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณอิงฟ้าวราหะมากเลยนะคะฮะ
ๆซันซิลค่ะ หนูต้องไปแล้วเหรอ ต้องไปแล้วเหรอ
เมื่อรายการจะปิดละ เธอจะได้แบบเออพุ่งไปแบบทำงานอื่นต่อด้วยวันนี้
โอเคได้ได้
ขอให้ขอให้พูดไปแล้วแหละแต่ขอให้มันแบบจริงๆสมหวังคือพันล้านไปเลยนะจ๊ะสำหรับวิมานหนามนั่นเองเนี่ยก่อนจากกันไป
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ
ฝากทิ้งท้ายอีกนิดนึงทุกผลงานเลย
อ่า ได้ค่ะก็เร็วๆนี้นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะสำหรับ The Paradise of Thorns หรือว่าวิมานหนามนั่นเองนะคะเรื่องนี้ก็ตั้งใจมากๆอย่างที่บอกว่าอยากให้ทุกคนได้เปิดมุมมองใหม่ๆของภาพยนตร์ไทยที่เรากำลังจะนำเสนอให้ทุกคนได้ดูถึงเรื่องของการสะท้อนมุมมองของสังคมละกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเท่าเทียมตางๆไม่ใช่แค่เรื่องของเพศมันมีเรื่องของฐานะในสังคมด้วยเพราะฉะนั้นก็คือน่าจะได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบไม่ชอบยังไงก็แบบว่าสามารถรีวิวบอกกันผ่าน
อืม ค่ะ อืม่อืม อ๋อ ค่ะ อ่า
แฮชแท็กวิมานหนามไว้ด้วยนะคะ
โอเค
เร็วๆนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
แน่โอเคแล้วก็ผลงานต่างๆของอิงฟ้าติดตามได้เลยมิสแกรนด์ก็กำลังมาเลยเข้มข้นเลย
ช่วงเทศกาลกำลังประกวดมิสแกรนด์กันด้วยช่วงนี้
เออ โอเค รอติดตามนะจ๊ะโอเควันนี้ขอบคุณอิงฟ้านะคะที่แวะมาหาเราด้วยขอบคุณค่ะและขอบคุณ
ค่ะ ยินดีค่ะ
Sunsilk Power Shot Treatment ด้วยค่ะส่วนช่วงหน้านะคะทอล์กกะเทยยังมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันในทอล์กกะเทยจ้า ขอบคุณภาพสวยๆนะคะจาก อินสตาแกรม ของอิงฟ้าด้วยนะคะและที่สำคัญคือขอบคุณเจ้าของภาพด้วยนะคะภาพสวยๆจาก account ก้อยเก้าและ เอ เอ็น พี Gallery ค่ะ Sunsilk Power Shot Treatment ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้สวยปังในหนึ่งช็อต